โอ้ยแตกอะแตกอะ โอ้โห้
โอ ย หนึ่งกล่องหนึ่งคนสามารถที่จะ สั่งซื้อได้หลายกล่องนะคะทักมาเลยนะคะหนึ่งคนสามารถทักซื้อได้เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกคำชื่นชมที่มอบให้กับน้องๆสาวขวัญใจแฟนๆวันนี้คือแบบเราก็ตกใจกับชุดแม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่ตกใจปึงมากปังสุดนะคะ อ๋อ โอนเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากค่ะสั่งไปแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะกล่องเขียวคืออะไรกล่องเขียวนะคะคือเวกกี้ไฟโต้นะคะคือน้ำผักนะคะน้ำผักนะคะ รวมแล้ว25ชนิดนะคะ189 บาทนะคะตอนนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะ กล่อง Lucky Double Lucky อั่งเปาของเรานะคะ999 บาทนะคะส่งฟรีด้วยนะจ๊
รอยสิวเก่ายังไม่ทันหาย สิวใหม่
ใช่แล้วค่ะ
ะ
รีบสั่งกันมาเลยค่ะ กล่องอั่งเปานะฮะ กล่อง Lucky Double Lucky อั่งเปาจากตั๊กแตนชลดาจากร้านบองแตน
ใช่
and SOU นะคะ
โซยู
สั่งกันมาเลยจาก 999 บาท 1 คนจะซื้อกี่กล่องก็ได้เราไม่ว่า
ใช่
แต่ว่าถ้ากล่องหมดเมื่อไหร่เต็มเมื่อไหร่ก็คืออย่ามาได้ร้องขอ
ใช่ใช่
คือหมดก็คือหมดนะจ๊ะ
หมดก็คือแม่ปิดเลยนะคะ
ปิดสิ โอ้โห
โอ้ย
ดูพัดเพิร์ดพร็อพนั้น
โอ้ย
อุตส่าห์ไปหาซื้อมาจากเมืองจริง
โอ้
โอ้
ย
จริงใหม่จังมากจริงชุดแม่ตัดมากดูดิในจีคือแบบแม่แหวกระวังหน่อยหัวโอ้
โอ้
ย
ยแม่โอ้
โอ้ยแม่
ยโอ้
ในจี
ย
กล่องลัคกี้ของเราไม่มีปลายทางนะจ๊ะ
ไม่มีปลายทางนะคะ
จะไม่มีปลายทางนะคะแล้วก็ ถ้าจะกล่องลัคกี้ส่งต่างประเทศไหมคะ ไม่ส่งค่ะกล่องลัคกี้ขอเป็นในไทยเท่านั้นนะคะเพราะเวลาเรารับหรือรางวัลอะไรอย่างเงี้ยจะต้องเป็นในไทยให้ญาติพี่น้องเนี่ย
ซื้อ
ซื้อแทนก็ได้นะคะ
เอาไมค์มาให้นี่ลูก
กล่องลัคกี้ของเรานะคะก็คือไม่มีส่งต่างประเทศนะคะให้ ลูกค้าเนี่ยให้ญาติที่ไทยเนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ค่ะ นะคะ สั่งแล้วโอนแล้วขอบคุณมากเลยนะคะชุดเต็ม10ไม่หักเลยค่ะเอาไปเลยค่ะสวยสุดในพระราม10พวง นะจ๊ะ เอาไปเลยจ้ะร้อยร้อยร้อยโอ้โห
พี่หวานจ๋าพี่หวาน
ได้ค่ะแม่
พี่หวานช่วยแท็กในไอจีให้พี่เอให้แม่เอคุณแม่เอดูหน่อยแล้วบอกว่าคุณแม่ขาแม่เอสุภชัยแม่จะสู้ลูกได้ไหมจ๋าแม่มาสู้ไหม
โอเค เออเอ้ยเอ้
แม่เอแม่เอแม่จ๋าแท็กแม่มาดูหน่
ย
เออเขาบอกว่าสวยขนาดนี้ ตอนแรกจะไม่ซื้อแต่จะสั่งเพราะว่าแม่ค้านี่แหละโอ้โห
ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ กล่องสุ่มของเราคือกล่อง Double Lucky อั่งเปาในทุกๆกล่องเราจะมีอั่งเปาแจกทุกกล่องเดี๋ยวไปดูกันว่าอั่งเปาของอ้วนนังมีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆเงินรางวัลแจกถึง100,000 บาทจ้า
เขาบอกว่าเป็นสวยเซ็กซี่ที่ดูแพงเลอค่ามากค่ะโอ้ย
เสียเสีย ใช่ป่ะ
ใช่เสียเสีย
เจ๊ ขอบคุณใช่ไหม
ใช่เสียเสีย
เสียเสีย
แท็กหาเชิญแม่เอแล้ว
โอ้ย ตอนนี้นะคะเป็นกล่องสุ่มนะคะ Double Lucky อั่งเปานะคะ999 บาทนะคะส่งฟรีด้วยนะคะทักเข้ามาเลยค่ะว่ารับกี่กล่องนะคะ
ท่านบอกว่าคนไหนถ้าเกิดจะเอากล่องสุ่ม2 อันให้พิมพ์ว่าสุ่ม2
ใช่
ถ้าใครจะเอากล่องสุ่มสองกล่องก็พิมพ์ว่าสุ่มสองหรือว่า lucky สอง
สองสุ่มสองสุ่มสี่ lucky สองอะไรแบบนี้ได้หมด
หรือว่าอั่งเปาสอง
ใช่ พิมพ์
ถนัดคำไหนก็พิมพ์คำนั้นแต่ว่าเขียนเลขให้ตรง
ใช่ ใช่
สองกล่องก็สองเขียนเลขสองหนึ่งกล่องก็หนึ่ง10 กล่อง
ใช่
10 กล่องใช่
ก็ 10 100กล่องก็
ใช่ ก็ร้อย
ร้อ ย
ร้อยก็ฟาดเรียบเลยจ้า นะคะ
สวัสดีพี่น้องชาวไอจีด้วยนะคะอินสตาแกรมของอีแต่งนะฮะ วันนี้อีแตงทำกล่องสุ่มนะจ๊ะ999 บาทแต่ว่ามูลค่าที่สินค้าที่อยู่ในกล่องนาเลยนะมูลค่าในนั้นเนี่ย 2,000 กว่าบาทแน่นอนไม่มีต่ำกว่านั้น
อืม
และที่สำคัญนะเลยนะ ในกล่องสุ่ม Double Lucky อั่งเปากล่องนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มี